Stream บ่อย stream บ่อยจริงๆเลยเดี๋ยวขอเปิดเพลงแป๊บนึง ดีนะที่เรายังมีเครื่องหนึ่งอ่ะ ดีนะที่เรายังมีเครื่อง เดี๋ยวขอเปิดเพลงแป๊บนึง ไม่เอาโฆษณาสิครับ ไม่เอาครับโฆษณา
สั่งของกินของใช้ผ่านช็อปจากฟู้ดแพนด้า สะดวกครบครัน ส่งตรงถึงมือดาวน์โหลดแอปแล้วสั่งเลย
เอาสวัสดีครับผม สร้างบ้านครับผมในแมปเลย อันนี้คนละรหัส เดี๋ยวขอเปิดเพลงก่อน ไม่มีเพลงที่ถูก stream ไม่น่าหลุดหรอก หลุดมานี่ก็หัวร้อนเหมือนกันนะ สร้างบ้านสร้างบ้าน เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะ <laughs> ของเราเยอะ สีขาวมีใครแย่งปะ มีคนแย่งจริงด้วย อยู่กับเขาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ แม่งใช้ไม้สองตัวได้มันสบายจริงๆ ผมมาจากช่อง Master Master Gamer 4000 Master Master Gamer 4000 ครับ Master Master Gamer 4000 ครับ คือเข้าใจนะ ชื่อมันยาว ชื่อมันยาว อ๋อแป๊บนึงมันคุมยาก คุมยากก็คุมยาก โอ้ทำพี่อะไรกันดีอะพวกเคียนี่ไม่กาก นี่ช่วยเขาสักหน่อยแล้วกัน เฮีย เดี๋ยวคอยดูพี่ไว้นะน้องชาย เอ้า เฮ้ย ถอย ถอยเดี๋ยว ไอ้พวกเวีย ไม่ฟาร์มแบบ Blox Fruits แล้วเหรอ อ๋อฟาร์มเดี๋ยวค่อยฟาร์มครับผมผ่อนคลายก่อน เดี๋ยวค่อยฟาร์มครับเดี๋ยวค่อยฟาร์ม เดี๋ยวขอเล่นแบบนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนรหัสก็ได้ รหัสเราเยอะ เดี๋ยวฟาร์มครับเดี๋ยวฟาร์มเดี๋ยวขอเล่นนี้ก่อน โอเคครับผมแป๊บนึงอะไร ฟาร์มต่อไม้แบบ Blox Fruits ฟูดบอกด้วยอ๋ออยากจะฟาร์มต่ออยู่ครับผมเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอันนี้คือรหัสหลัก ว่าจะรหัสหลักไปฟาร์มแบบ Blox Fruits อยู่ เดี๋ยวก่อนอื่นขอทำอะไรไอ้พวกเคียนี่ก่อน มันรู้สึกว่ามันไอ้นี่ละรู้สึกว่ามันกั่งละ เดี๋ยวคอยดูวิธีฟาร์มพี่ไว้นะไอ้น้องชาย ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ๋อจะฟาร์มรหัสโอเคโอเค เดี๋ยว เอาวันนี้150อ่ะ เดี๋ยวจะไปไงว่าลืมละอ๋อนี่ไง ปะโถไอ้พวกเคียนี่ทำหาอะไรไม่ได้เรื่องเลยมันต้องเจอแบบนี้เด้ เมื่อวานนี้ฟาร์มได้ประมาณ160กว่า เดี๋ยวผมฟาร์มต่อเดี๋ยวมาฟาร์มแบบเดี๋ยวมาเล่นแบบนี้ก่อนเดี๋ยวมาฟาร์ม โธ่ไอ้พวกนั่น ตอบแทนให้อยู่สีขาวแป๊บนึง แบบนี้ก็ใช้วิธีการฟาร์มได้เหมือนกัน เดี๋ยวเจาะใกล้ๆเลย โอ้โหเกือบแล้ว เกือบแล้วโยม อาตมาเกือบเข้าสู่เทพบุตร เอ้าชิบหาย ชิบหายแล้ว มัน จบอะไรครับ เดี๋ยวไฟฟาร์ม โอ้โหเดี๋ยวจะเอาให้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ลากขนาดนั้นเลยโอ้โหดเกิน ไอพวกเคนี้มันทำอะไรกัน อย่านะ เฮ้ย what the fuck เส้นชัยอยู่ตรงหน้า เดี๋ยวเรียกกลับมา เดี๋ยวเรียกของกลับมาก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้พวกเกี้ย ฟิวให้ ยาวๆเลย เพลงน่าจะขอกันมาได้นะ เดี๋ยวนะลืมไขควง เกือบลืมแล้ว
เวลาคนบอกว่าเราควรทำตัวให้สมวัย แม่เลือกที่จะยิ้ม ยิ้มสู้ให้เขาเห็นว่าอะไรก็หยุดเราไม่ได้
อะไรพังของกูเนี่ย มันเอาเจ็ตเข้ามา เอามาทำไมเนะเจ็ต YouTube ครับ เพลงมันเปิดได้อยู่แล้ว อ้าวอยู่นะ หายหมดเกลี้ยงเลย คนหายหมดเลยเอาอย่านะ กดเดินเรือทำไม หรือว่าเผลอกดเดินเรือเอง เผลอกดเดินเรือเองอะโทษทีไม่ไหวไม่ไหว อืม ไปกันเลย go go ว่าจะสร้างบ้าน จบแล้ว อย่าไปฟาร์มแบบไอ้นั่นอย่าไปฟาร์มแบบนั้นต่อดีกว่า อย่าเปลี่ยนรหัสละ มันชอบมีด่านที่อะไรแปลกๆมาสม่ำเสมอเลย ไม่รู้เป็นไร อ้าวเดี๋ยวนะ ของ ไอ้บัตรลบ ก็ของหายช่างหัวมัน ไปเลยไปเลยไปสู่ความวังให้ไกลพ้น เดี๋ยวเปลี่ยนรหัสก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเปลี่ยนรหัสก่อนแป๊บเดียว เปลี่ยนรหัสก่อนเปลี่ยนรหัสก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว มันใช้เวลาไม่น่านาน รหัสอะไรวะจำชื่อเอาเฮียเวนจำชื่อรหัสไม่ได้ ใช่รหัสเดียววะ อ๋อนี่ไงนี่ไงรหัส NK NK เดี๋ยวขอเปลี่ยนรหัสก่อนนะแป๊บนึง แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวเปลี่ยนรหัสเราไปฟาร์มต่อดีกว่าจะได้ไปขายไง รหัสมันไอ้นี่มันต้องไอ้นี่เว้ยมันต้องปิดเอาไว้มันอย่ามีคนมาแฮ็กเพราะเคยโดนแล้วไงเคยโดนแล้ว กำลังเปลี่ยนกำลังเปลี่ยน โอเคเปลี่ยนเรียบร้อยเปลี่ยนเรียบร้อย โอเคเปลี่ยนแล้ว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  อีกแป๊บเดียวเองมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฟาร์มต่อฟาร์มต่อฟาร์มต่อ ยาวๆครับยาวๆ โอเคอันนี้ก็มาถึงไอ้นี่ละ160ละ เดี๋ยวฟาร์มต่อเมื่อวานนั้นขี้เกียจฟาร์มไปหน่อย ก็เลยแบบง่วงนอนก็เลยเผลอหลับไปอ่ะ ก็เลยปิด stream ซะเลย เฮ้ยผลปีศาจ เอาเหี้ยผลเกิด ไอ้เหี้ยผลเกิดใครจะเอา ผลอะไรวะ ขี้มูกไม่เอาไอ้เหี้ยขี้มูกไม่ชอบ เกิดไปเถอะ ไม่ เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยผลเกิดต่อหน้าด้วย โอเคมาละรหัสนี้แหละ เอาอะไรก็ได้แต่ตอนเนี้ย โอเคมาละ เขาบอกเขาไปเปลี่ยนรหัสละ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาใช้เท่าไหร่ ไม่รู้ไง ว่าจะ700เลเวลน่าจะทำน่าจะเอาไปขายอะ เอาไปขายสักเท่าไหร่ไม่รู้เอาสัก50 บาทไป หาเงินเข้ากระเป๋าก่อน50 บาทก็มีค่าด้วย stream นี่เปลี่ยนชื่อได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนไม่ได้ด้วย ปิ้ว โอรา ลูกเตะจันไร มีคนช่วยฟาร์มมาไปขายก็ดีนะ เขาว่าดีเลยถ้าเกิดมีคนช่วยฟาร์ม เนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์มีค่า อย่าซ่ากับเงินทุกบาท มาละเปลี่ยนรหัสเปลี่ยนรหัส เอาไว้ถึง700ไปเลย มันขี้เกียจเริ่มขี้เกียจละ ช่วงนี้ฟาร์มยาวๆ ถ้าจะได้โค้ดคูณ2ก็บอกผมนะ น่าจะเอาให้ได้อยู่ถ้าเกิดเป็นโค้ดคูณ2อยากฟังเพลงอื่น ตื้อตื้อตื้อ เพลงพวกนี้มันไม่ติดลิขสิทธิ์อยู่แล้ว เปิดเพลงยาวๆอ่ะ ไม่มีคนดูเลย ถ้าเป็นอาวีนี่ไม่มีคนดูไม่หนักมาก ปิ้ว ร้านเรามีความไว้ใจไหมเนี่ย หาไปติดลิขสิทธิ์ยากครับ ใครอยากได้ครับผม ร้านนี้ขายเลย5 บาทมีใครจะเอาปะ เอาแล้วบอก เดี๋ยวแป๊บนึง เอาเล่นลิ้นเล่นลิ้น เปลี่ยนชื่อ stream ได้ไหมเนี่ยตอนนี้ อ๋อเขียนได้ What? เอาไอ้เหี้ยเอาเละเอาเละ ออกไงวะ เดี๋ยวแป๊บนึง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  เดี๋ยวขอเข้าไปดูใน stream ก่อนนะ ไม่รู้ เพิ่งรู้ว่ามัน แป๊บนึงนะ เฮ้ยมันเขียนได้ด้วยเหรอ วันนี้มันยังเพิ่งรู้ว่ามันเขียนได้ด้วย วาดรูปเล่นเลย วาดรูปเล่นแม่งเลยเอาดิมัดคอตของทางร้านเราอ่ะเว้ย บอส กึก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  ไอ้เหี้ยอยากชอบไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย แม่งวาดใน stream เล่นไอ้แม่งมันนะ พี่ ศิลปะเอาไอ้เหี้ยเละทำไงวะลบออกไงน่ะ เฮ้ยเดี๋ยววาดศิลปะก่อน ศิลปะ นี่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  ซอซาย่า ไอ้เหี้ยซอซาย่าซอซาย่า นี่ดีดีดีเราจะมาสอนทุกคนฟาร์มกันนะ เราจะมาสอนทุกคนฟาร์ม เชื่อผมนะผมจะสอนทุกคนฟาร์มในการวิธีการฟาร์มก็เริ่มต้นก็มาที่เกาะนี้ แล้วก็ให้เพื่อนแบก มันใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ อย่ามีอะไรหนุกๆเล่นแล้วตอน stream